ทักทายจ้าพี่น้องจ้า วันนี้ แกงเผ็ดไก่จ้า ขั้นตอนจ้า รอให้ไก่สุกก่อนจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้าเนาะอันสาวเมืองศรีบ่ได้สอนเด้อจ้าเด้อนี่เด้อเพียงแค่ว่า เบิ่งวิธีทำซื่อๆอยากเบิ่งอยากเฮ็ดเบิ่งซื่อๆนะจ้ะ สาวเมืองศรีก็ บ่ทันได้เก่งเด้อจ้าเด้อแบบว่า ทำให้ดูจ้ะ ทำให้เบิ่งซื่อๆแล้วก็ใส่ใบมะกรูดไปเพื่อความหอมเนาะจ้ะเนาะ ใส่ใบมะกรูดไป ทักทายเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะทักทายทั่วโลกจ้า หน้าตาทักทายทั่วโลกเนาะจ้ะเนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะสบายดีเนาะจ้ะเนาะ สาวเมืองศรีกะ บ่ได้สอนเนาะจ้ะเด้อเฮ็ดวิธีเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆก็บ่เก่งดอกจ้ะ <laughs> กับข้าวเช้านี้จ้าเพื่อนๆจ๋า เช้านี้เนาะจ้ะเนาะ เช้านี้ ก็แล้วแต่เฮามักเนาะจ้ะเนาะ ผงนัวลงไปจ้าพี่น้องจ้า ผงนัวลงไป หน้าตาประมาณนี้จ้ะ เติมน้ำตาลนิดนึง แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะเนาะ เติมน้ำตาลนิดนึง เติมน้ำตาลนิดนึง แล้วก็ รสชาติเนาะจ้ะเนาะ เหยาะน้ำปลาไปนิดนึง เหยาะน้ำปลาไปนิดนึงจ้า ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> ของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะจ้ะเนาะ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า สาวเมืองศรีกะ กับข้าวเช้านี้จ้า เช้านี้ เมนูเช้านี้จ้า ซิมกันเนาะ เอาชิมก่อน ว่ารสชาติจะเป็นจั่งใดอาจสิอันนี้จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า หมดพอดีพริกแกง จ้า